เตรียมขึ้นแท่นเป็นความรักตัวอย่างของคู่พระนางหน้าจอเลยค่ะกับคู่ของพระเอกโป๊ปธนวัฒน์และนางเอกพลอยเชอร์มานแห่งสามีตีตราเพราะเป็นความรักท่ามกลางความขัดแย้งของสองแม่ทั้งพี่นกจริยาแม่พลอยและพี่ตั๊กมยุราแม่โป๊ปหนุ่มโป๊ปรักจริงแต่ไม่หนักแน่นและไม่เชื่อใจฝั่งพลอยก็รักแบบคาดหวังสามีคนนี้เต็มที่เพราะผิดหวังมาหลายครั้งถึงขั้นขอตีตราจดทะเบียนด้วยเป็นคนแรกเรื่องราวเลยเข้มข้นบวกด้วยฝีมือการแสดงของทั้งคู่และดูแลทุกรายละเอียดโดยผู้จัดแอนทองประสมด้วยแล้วงานนี้การันตีเลยว่าความรักของกรัตและพิสุทธิ์ตั้งแต่เริ่มต้นปิ๊งตาสบตาจนอยู่กินแต่งงานจดทะเบียนเป็นสามีภรรยาจะอุดมไปด้วยเรื่องราวมันแซ่บสมจริงสะใจทุกคนที่รอชมกันแน่นอนเตรียมตัวให้กำลังใจคู่สามีภรรยาพลอยโป๊ปกันเร็วๆนี้ค่ะ
ไม่รู้เลยมันอันตรายเนี่ย ก็เลิกบ้างสิครับ
รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอไม่ดีพอที่จะแบบเป็นแฟนกับคุณพิสุทธิ์ได้เป็นคนรักคุณพิสุทธิ์ได้อะไรเงี้ยเพราะใครๆก็แบบเหมือนครอบครัวมันขัดแย้งกันด้วยแล้วก็
อ่าฮะ อืม
เขาครอบครัวเขาก็ยอมรับไม่ได้ด้วยที่เราแบบเป็นผู้หญิงที่แต่งงานมาแล้วถึง3 ครั้งแล้วก็สามีก็ตายโหงหมดอะไรเงี้ยคือเขาเอาปมของเรามาเป็นแบบมาทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด
อืม
ฝากด้วยครับสนุกมาก